สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านหนองใหญ่ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์สถานีอนามัยแห่งนี้เป็นอีกสถานีอนามัยหนึ่งที่ให้บริการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตามภารกิจของกระทรวงสาธารณสุขและตามพระปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระองค์ท่านทรงมีความประสงค์ให้ประชาชนมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ด้วยการนี้ในพื้นที่ของเราคนไทยเรามียาสมุนไพรเป็นของตนเอง สามารถนำมาปลูกและนำมาปรุงเป็นยาเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเราได้ในส่วนของการปลูกพืชสมุนไพรในชุมชนของเรานะครับที่นี่เรามีแปลงสาธิตสมุนไพรเพื่อที่จะนำสมุนไพรต้นแบบนำสมุนไพรตัวอย่างมาปลูกให้เป็นต้นแบบให้กับประชาชนซึ่งประชาชนที่มารับบริการจะได้ศึกษาว่าสมุนไพรที่เรานำมาปลูกสามารถมีสรรพคุณอะไรรักษาอาการใดซึ่งชาวบ้านหรือประชาชนที่มาก็จะนำไปปลูกที่บ้านนะครับเพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองและสามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้ในชุมชนครับ การให้บริการคลินิกแพทย์แผนไทยและคลินิกกัญชาทางการแพทย์ที่สถานีอนามัยของเราซึ่งผู้ป่วยที่เดินทางมานะครับถ้าเป็นการรักษาทั่วไปก็จะมีการนวดอุปคบการจ่ายยาสมุนไพรต่างๆในส่วนของการรักษากัญชาทางการแพทย์หากว่ามีผู้ป่วยที่มีอาการที่ได้รับยาแผนปัจจุบันแล้วไม่ดีขึ้นก็สามารถมาใช้บริการรับการรักษาที่นี่ได้
ก่อนที่จะปวดไหล่ต้องมานวดบ่อยๆก็ เลี้ยงไหมไปเก็บใบหม่อนแล้วก็ต้องแบกถุงใบหม่อนมาทำให้ปวดไหล่ แล้วก็ต้องมานวดบ่อยๆจ้ะก็รู้สึกดีผ่อนคลายก็ให้บริการดีก็เลยมาบ่อยๆจ้ะค่ะรู้สึกประทับใจ กับหมอที่นี่
อีกส่วนหนึ่งนะครับนอกจากจะมีการรักษาที่สถานีอนามัยแห่งนี้แล้วเรายังมีการบริการให้บริการถึงที่สำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินทางมาที่นี่ได้อย่างเช่นผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายถ้าว่าคนไข้มีความต้องการที่จะใช้ยาทางเจ้าหน้าที่เราจะออกไปเยี่ยมบ้านและก็ดำเนินการสอบถามอาการและได้แนะนำให้ญาติที่ดูแลผู้ป่วยในการให้ยาคนไข้ซึ่งที่ผ่านมาเรามีการบริการเชิงรุกแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
หมออนามัยก็ลงมาดูให้ เลยแนะนำเอายากัญชามาหยอดใต้ลิ้นให้ดูพอได้หยอดใต้ลิ้นแกก็บอกเหมือนนอนหลับสบายดีอย่างนี้ก็ดีขึ้นใช่ไหมแม่ ดีขึ้นอยู่ รู้สึกซาบซึ้ง ที่ พระราชินีพันปีหลวง ดูแลประชาชนและห่วงใยประชาชนอย่างดีค่ะ